สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟหรือผู้ที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ The Tower ค่ะ ช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแตกหัก การทะเลาะ ความขัดแย้ง อะไรบางอย่างที่จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจอะค่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณถูกโฮไว้นานแล้วนะคะ ให้ต้องอดทนให้รอเหมือนอะไรต่างๆที่รู้สึกว่าคิดแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิดอะ มันเงียบนะ จนทำให้คุณต้องระเบิดอารมณ์ออกมา ด้วยความอึดอัดต่างๆอะค่ะคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ดีกว่าเดิม คนรักก็เช่นเดียวกัน แต่เหมือนกับว่าเรามีหลายๆอย่างที่แตกต่างกัน ก็เลยคุยกันไม่ได้ คุยกันคนละภาษา หรือไม่ก็คุณอาจจะรู้สึกไม่เชื่อใจเขา ช่วงนี้ค่ะ เจ้าชะตาอาจจะค่อนข้างเอาแต่ใจมากๆนะคะ โลกส่วนตัวสูง แล้วก็หงุดหงิดง่ายด้วย ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ใช้เหตุผลฟังให้เยอะกว่าพูดค่ะหูเบาเชื่อคนง่ายด้วยนะคะ ในปากนี้ก็ เอ่อ อาจจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับบางอย่างอะค่ะ และทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมีงานเข้าต้องโมโหต้องเคลียร์ต้องจัดการเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของความไว้ใจที่ไม่น่าไว้วางใจ เรื่องของคนใหม่ๆ หรือเรื่องของคำมั่นสัญญาต่างๆอะค่ะ ซึ่งดูแล้วนะคะ คนรักเป็นราชาดาบเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเอาอกเอาใจ ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครแบบมาค้นมาลื้อค้นมาแบบมายุ่งวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวหรือก้าวก่ายในในบางอย่างที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณเดือดร้อนใจค่ะ บางท่านน่ะนอกจากความสัมพันธ์เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การไม่มีเวลาให้กันแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่คนในครอบครัวหรือว่าเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆหรืออดีตคนรักเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ การระแวงนะคะ กลัวคนเก่าจะกลับมา แล้วก็คืนดีกันใหม่ หรือว่ากลัวว่าคนรักอะค่ะจะมีใครใหม่หรือเปล่า หรืออยู่ๆก็มีแบบเหมือนมีสัญญาณนะคะ มีการสื่อสารที่ ทำให้คุณได้ยินล่ะค่ะ แล้วคุณก็เชื่อเขานะคะว่าคนรักอะค่ะ เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งๆที่คนรักก็อาจจะยืนยันใน ในตัวเองว่าเขาอะค่ะยังคงซื่อสัตย์ชัดเจน แล้วก็เป็นคนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ตัวตนหลักของคนรักค่ะ The Devil ค่ะ เอ่อ ที่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ บางท่านนะคะ ถ้ามีความรักปิดบัง เราอาจจะไปรู้ความจริง หรือว่าเราอาจจะเข้าใจคนรักผิดก็ได้ ด้วยพลังงานที่มันเยอะจนเกินไปอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันได้ง่ายมากๆค่ะ หรือบางท่านนะคะ ด้วยความผูกพัน ภาระความรับผิดชอบที่ผูกมัดกันอยู่ก็ได้ค่ะ ทำให้เราค่ะจะต้องแบบ เอ่อ ทะเลาะกันดีกันอยู่แบบนี้นะคะ ก็ประคับประคองความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นะคะ คนรัก เขากลัวคุณนะคะ กลัวปัญหา เขาก็เลยพยายามที่จะเอาอกเอาใจ แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะต้องเอาใจคุณแบบไหนอะค่ะ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณเลยนะคะ ด้วยความผิดพลาดที่ทำให้คุณนะคะ ไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว นั่นแสดงว่าความสัมพันธ์นี้ต้องมีเรื่องราวที่มันเป็นอดีตฝังใจบางอย่างอะนะคะ ทำให้คุณเปลี่ยนไปและสถานะความสัมพันธ์นี้ก็เปลี่ยนไปด้วย เขารู้ดีค่ะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร เขาจะให้คำมั่นสัญญาแบบไหน เราก็รื้อฟื้นเอาเรื่องราว เก่าๆเข้ามาทะเลาะกันนะคะ หรือความไม่ชัดเจน หรือว่าขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณหมดเลย แม่หมอมองว่าณเวลาเนี้ยคนรักค่อนข้างอึดอัดนะ ที่เขาจะต้องยอม โดยที่การแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ หรือว่าความคาดหวังที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาอะนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้เราอาจจะมีความแตกต่างที่มากจนเกินไปอะค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนค่ะ ดูเหมือนอุปสรรคปัญหาต่างๆจะคลี่คลายนะคะ จะมีทางออกค่ะ จะมีการกลับมาแก้ไขนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ คนรักจะยอมคุณมากขึ้นค่ะ ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วค่อนข้างอึดอัดเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของการย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการมีสมาชิกใหม่ การมีข่าวดี หรือการทำกิจการเล็กๆของครอบครัวร่วมกันน่ะนะคะ การทำความฝันร่วมกันอาจจะหมายถึงการแต่งงานก็ได้ หรือการพาไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ การ เอ่อ เข้าสังคมนะคะ การไปพบเจอครอบครัวค่ะ ก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ที่แม่หมอมองว่าคนรักอะค่ะ เขาวางแผนในเรื่องของอนาคตไว้หมดแล้วนะคะ เขาน่าจะมองถึงอนาคต ที่ เอ่อ มีคุณอยู่ตรงนั้นด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้น ปัญหาต่างๆจะมีวิธีการจัดการแก้ไข แล้วก็มีทางออกที่ดีในปักนี้ค่ะ บทสรุปในความสัมพันธ์นะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนค่ะ เป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะคะ หรือว่าคำมั่นสัญญาที่วนอยู่ในลูปเดิมหรือปัญหาเก่าๆอะค่ะ ทั้ง The Death นะคะ เจ็ดถ้วย The Death หมายถึงการจบนะ เจ็ดถ้วยหมายถึงความฝันนะคะ ความต้องการ จินตนาการอะไรต่างๆ ที่เราอาจจะเคยแพลนร่วมกันไว้นะคะ พร้อมกับแปดเหรียญหมายถึงอะไรที่วกวนนะคะ อยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน อีกคนนึงอาจจะเฝ้ารอคอยก็ได้ อยากให้ทุกอย่างมันดีค่ะ ก็คือเจ็ดเหรียญนั่นเองนะคะ พร้อมกับ Judgment ก็คือ มันถึงเวลาการที่เราจะต้องตัดสินชะตากรรมของความสัมพันธ์ ก็คือการสิ้นสุดนะคะ เพื่อให้เราได้แก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ ไม่ใช่การแบบมาทะเลาะกันขัดแย้งกันอยู่แบบนี้ โดยที่เราไม่รับฟังซึ่งกันและกัน หรือว่าไม่ยอมรับความแตกต่าง เป็นช่วงเวลาของการ ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กันใหม่อะค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะพบกับคำตอบทางออกการแก้ไขนะคะ ที่ดี สำหรับ ความสัมพันธ์แล้วก็ดีสำหรับ แม่หมอมองว่าน่าจะมีเรื่องของอะไรที่ข้างหน้าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ความมั่นคงนะคะ และข้างหลังอาจจะหมายถึงครอบครัวค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของการเยียวยา จบลงนะคะ เยียวยาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ ที่ดีกว่าเดิมนั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาอัปเดตกันค่ะ คนโสดธาตุไฟนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากค่ะ ไพ่ตัวตนหลักของเจ้าชะตาก็คือ King of Cups นะคะ อัศวิน ขี่ม้า ถือถ้วย ถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความรู้สึกค่ะ ช่วงนี้นะคะ friendly เข้าสังคม พบเจอใครก็ตาม ก็จะตกหลุมรักคุณค่ะ หรือคุณตกหลุมรักใครก็ตามนะคะ คุณจะได้รับความรักกลับคืนมา ก็คือได้รับ ชัยชนะค่ะ คือชนะใจคนคนนั้นประมาณนี้ค่ะ เจ้าเสน่ห์นะคะ แล้วก็ยังอบอุ่นใจดีด้วยค่ะ รักครอบครัวรักใครรักจริง ข้อเสียคือเครียดเพราะการเปลี่ยนแปลงยาก แล้วก็การตัดสินใจที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือไม่ก็คุณอาจจะรักษาความรู้สึกของคนอื่นมากจนเกินไป นำปัญหาของคนอื่นมา มาเป็นทุกข์อะค่ะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักเก่านะคะ แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่ผู้ใหญ่อะค่ะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีที่โบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือบางท่านนะคะ อาจจะต้องมีเรื่องของการตัดสินใจเพื่อนที่อยากพัฒนามากกว่าเพื่อนนะคะ หรือไม่บางท่านนะคะ พบเจอคนใหม่ๆแล้ว แต่ยังลืมอดีตเก่าๆไม่ได้ หรือบางท่านนะคะ เป็นโสดมานานเพราะว่า เอ่อ ชอบไปช่วยไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่น คู่อื่นมากจนเกินไปก็เลยรู้เยอะอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ หรือบางท่านนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ คุณคิดนานตัดสินใจนานนะคะ เขาก็เลยไปเลือกคนอื่นแทนนะคะ ก็ช้าเกินไปอะไรประมาณนี้ไม่ต้องเสียดาย เพราะเขาอาจจะไม่ได้เป็นคู่ของเราก็ได้นะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ คบกันเป็นเพื่อนแต่อยากพัฒนาเป็นคนรัก แต่ว่าตัวเขาอะไม่ได้ตัดสินใจที่มันชัดเจนนะคะ ไม่ว่าเขาจะโสดหรือเป็นม่ายหรือเขายัง เอ่อ ไม่ได้เคลียร์ตัวเองก็ตามนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อไม่ได้ แต่บางท่านนะคะยังติดต่อกันอยู่นะยังคุยกันอยู่แต่คุณพยายามหลีกเลี่ยงแล้วค่ะไม่อยากเป็นที่ปรึกษาปัญหาของคนอื่นนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะคนโสดค่ะ ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหา บางท่านก็ยังเป็นเพื่อนกับคนเก่าอยู่นะคะไม่ว่าสถานะจะเป็นแค่เพื่อนหรือว่าเป็นคนรักเก่าที่หวนกลับมาก็ตามหรือแม้กระทั่งเพื่อนนะคะก็พยายามที่จะเอ่อ อยากจะเอาชนะใจคุณ พยายามจะช่วยเหลือนะคะ พยายามเป็นมิตรอะค่ะ มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะในปักนี้มีคนเข้ามาให้เลือกนะทั้งใหม่ทั้งเก่าหรือเพื่อนอยากเป็นมากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะเพื่อนผู้ร่วมงานหรือมาจากการเดินทางค่ะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย มาแล้วดีไหม คุณอาจจะต้องเลือกนะคะ เลือกไม่ถูกหรือว่าคนที่เข้ามายังไม่ถูกใจอะค่ะ คนโสดคุณต้องถามใจตัวเองแล้วแหละนะคะ คนที่ใช่ กับคนที่ชอบอะค่ะ เป็นราชาเอ่อเป็นอัศวินถ้วยแล้วนะคะคุณจะมอบความรู้สึกนี้ให้กับใครอะค่ะ ก็ช่วงนี้ไปที่ไหนก็มีเสน่ห์ มีตัวเลือกด้วยอะค่ะ คนที่ใช่อาจจะไม่รักคนที่รักก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ใช้เวลาของคุณค่ะไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนนะคะ มาดูบทสรุปกันดีกว่าค่ะ The Moon มาเลยนะคะอาจจะมีเรื่องที่รบกวนจิตใจของคุณหรือคุณอาจจะรู้สึก รำคาญคนที่ชอบถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกโสดหรือว่ารำคาญคนเก่าก็ได้หรือว่า เอ่ออาจจะเป็นคนเก่านะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะเหมือนเขามาขอคำปรึกษา หรือไม่ก็เขาอาจจะแบบ เอ่อเหมือนอยากให้เราเป็นกิ๊กอะค่ะนะคะหรือหรือไม่ก็อยากจะกลับเข้ามาแล้วก็ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่แต่ตัวเขาไม่ได้ชัดเจนนะคะ แม่หมอเห็นถึงพลังงานที่เราไม่ให้โอกาส หรือนะคะถ้าใครไม่มีอดีตคนรักเก่าอาจจะเป็นคนที่เราอะไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาจะพยายามเข้ามา คุณจะรู้ทันทุกคนนะคะที่เข้ามา ทั้งไม่ชัดเจน ไม่ถูกใจ หรือคนที่เคยทำให้คุณนะคะ รักและผิดหวังในคนคนเดียวกัน คนโสดมีตัวเลือกนะคะ เลือกให้ดี ใช้เวลาของคุณไม่ต้องรีบค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าบางท่านอาจจะพบเจอกับความรักที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ คำว่าเดวิลอะหมายถึงเนื้อคู่ชนิดหนึ่งอะค่ะ เนื้อคู่ที่เราอาจจะทะเลาะกันจนแก่เลย หรือเนื้อคู่ที่อาจจะเข้ามาไวแล้วออกไปไว หรือว่าเข้ามาแค่แบบหลอกๆหยอกๆ หรือหวังผลประโยชน์หรือเซ็กอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่า return ก็ได้ เป็นอะไรบางอย่างที่เรามีกรรมบางอย่าง หรือมีความผูกพันบางอย่างต่อกันนะคะ หรืออาจจะต้องมีอุปสรรคขวางกั้นก็ได้นะคะ เดวิลหมายถึงรักต้องห้ามอะค่ะ แต่มนุษย์อะค่ะ ถ้ามีความรู้สึกที่ลุ่มหลงไปแล้ว มันจะมีใครห้ามไม่ได้นั่นเอง คนโสดรักตัวเองนะคะ อาจจะยังไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับใครแบบจริงจัง หรือว่าเชื่อใครนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ ไม่ได้หมายความว่ามีโอกาสแล้วเราต้องตัดโอกาสหรือตัดสินคนคนนั้นไปนะคะ แต่ว่าแม่หมอก็อยากจะให้คุณนะคะ ดูรายละเอียดให้ลึกซึ้งนะคะ เกี่ยวกับบุคคลคนนั้นนะคะนะคะ เบื้องลึกเบื้องหลังของเขา แล้วก็หลายๆอย่างด้วย ให้อดีตเป็นบทเรียนนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอ่อยึดติดอยู่กับอดีต และไม่ได้ให้โอกาสตัวเองหรือคนใหม่ๆที่เข้ามานะ ก็จะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนในตัวเลือกอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วแม่หมอรู้สึกว่า คุณจะไม่เลือกหนังม้วนเดิม แต่คุณจะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ เทพของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราได้พบกับหนึ่งก็คือใจของตัวเองแล้วแหละนะคะ แล้วก็คนที่ใช่ที่เหมาะสมเนื้อคู่ที่คู่ควรนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่ เอ่อ ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เพราะคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆ คนรักที่ดีๆนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ